สิเฮ็ดขิงไฟ ขิงไฟ ยามหนาวหนาวมาแล้วนี่ บ่สงวนลิขสิทธิ์ สิเชื่อม เป็นคอกแล้ว พอเชื่อมเป็นคอกเสร็จแล้ว เอา เขาก็บ่วางทับลงไปแหมสังวิ วางให้มันเสมอพื้นแหม วางลงข้างล่างวางข้างล่างวาง
ข้างล่าง
เออวางข้างล่างแหม
บ่คือ เอามา
บ่วางแบบนั้นแหละเอา
บ่มันบ่
นั่นแหละวาง เออ วางข้างล่างแบบนั้น มันสิเชื่อมง่ายกว่าบ่แม่นติ อันไหนง่ายกว่า เอาเฮาก็เชื่อมแต้มทีละข้างอันนั้นเฮาตีนยันเข้ามาก็ได้ตัวแต้มทีละข้างก่อน โอ้เหยียบเพียงปวดพอเลย เหยียบทีละข้างบ่
โอ้
เป็นหมดทุกอย่างทั้งสร้างไม้ทั้งสร้างเหล็ก ไม่ใช่ได้เป็นแต่ผอ.อสมก็เคยเป็น เออเขาก็แต้มเพราะมันอยู่สกลไหมเนาะ ตอนเรียนเกษตรนั่น เครื่องยนต์เกษตรได้เรียนอยู่วิชาช่างเชื่อม แต่มันลืมแล้ว บัดนี้เฮ็ดข้อขึ้นเฮ็ดข้อขึ้นเสร็จแล้วก็สิเอาทรายมาใส่ แต่ว่าใส่บ่เต็มใส่จักประมาณจักให้มันเหลือไว้ 20% บัดนี้ก็ เฮ็ดหู เฮ็ดหูเฮาสิยกไปใช้ก็ได้เฮ็ดหูน่ะ เอาหูแล้วก็เฮาก็เชื่อมเหล็ก ขึ้นข้างบนเพื่อที่ให้ สามารถย่าง ซีนย่าง อีหยังก็ได้อะ เหล็กอันนี้ซื้อมานี่ บ่ได้สั่งนำเขาเขาบอกว่า50กิโลว่าท่านถอยขึ้นอีกนิดนึงถอยขึ้นถอย 50กิโล50กิโลนี่เป็นเงิน เขาเอากิโลละ50บาท 2,500 บาทนะครับ เป็นเหล็กเก่าเด้ว่าไม่เหล็กใหม่ บัดนี้หลังจากตีคอกเสร็จเรียบร้อยผมก็สิเอาไม้มาใส่นี่ เอาไม้มาใส่เฮ็ดให้มันคือขิงไฟเนี่ยเอาไม้มาใส่บริเวณนี้นี่ เอาไม้สี่ท่อนเลยเอามาใส่ ใส่ทั้งข้างน้ำ แต่เอาไม้ท่อนใหญ่บ่ได้คันไม้ท่อนใหญ่มันสิยกบ่ขึ้น
เนี่ย
แสบตา มืดเลย
ไปวัดไปข้างใน
ได้วัดต่อไฟอยู่
มันตก ยายฉี
เดี๋ยวจะเพิ่งเฮ็ดก็ได้สั่น
มันขีดสนิมหลาย
วัดก่อนก็ได้ วัดต่อไฟไอ้ ออโต้อยู่ เฮ็ดให้มันเป็นคอกเห็นเป็นรูปร่างขึ้นซื่อๆเดี๋ยวค่อยเก็บงานก็ได้ เครื่องเชื่อมมันนั้นซื้อมาแพงซื้อบ่ได้ใช้ติบัดนี้
สุดน้อย
อ๋อ
มันบ่เต็มง่ายหรอก
ไถก็ซื้อแล้วไถนี่ ไถก็ซื้อมาในมื้อนี้สิขัดไถจักนำจักหน่อย
ก็เลย เห็น
เอาอีหยัง ลวดมันออกมาแล้วนี่อยู่นี่ อยู่นี่ ลวดออกมาแล้ว มันถือมาแล้ว มีถือมาแล้วนี่ดิ พ่อบ่
ต้อง เอาตัวซีนี่
เฮ็ดด้านข้างเพราะว่าจะเพิ่งเก็บงานเฮ็ดด้านข้างให้เบิ่งกัน เอาด้านข้างก่อน เหยียบก่อนบ่
ข้างเลย
ค่อยงัดค่อยเอา เพราะห้องที่ได้ใส่เด็กอยู่
โอ้ยมันมีเกียร์ไม่เกียร์
ฮะ
มันมีเกียร์
แล้วเกียร์ขี้อึดหรือ
ไม่ใช่
เอาบ่หามาให้ซื้อเอาข้าวเดียวจ้ะ
แม่น เอาเกียร์ก่อน
เขาเอิ้นอีหยัง
ใบเกียร์ใบเกียร์
ใบเกียร์โอเค